ผม ผม แม่หนูหนู
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ยุวรีมาหาลุงพลอยู่ที่ว่าการอำเภอวานอนนะจ้า มาดูโตจริงลุงพลหล่อหล่อจ้ะ
เท่าไหร่
ปาก ปากแปร
ตีด้วยตีด้วยล่วงแล้วนะ
ครับ
สุรฐาน
ครับฝากด้วยครับน้องโอ๊ตนะบอกว่าน้องโอ๊ตสนใจดูทีซัดดูซัดผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา
จะไปกินน้ำพริกปลาทู
ดูทีซัดบายบางมีบำรุงสายตานะครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์ดูทีซัดนะฮะ เบอร์โทรนะเบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
เอาหมู่เพิ่นเอาทางนอนข่อยเอาทางตั้ง
เพื่อสุขภาพนะฮะ add ไลน์มาได้ครับเบอร์โทรนะฮะอย่าลืมนะ
โอ้ยตาย
บอกบอกมาจากช่อง วี ออ Channel ครับ